โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เกม Dead by Daylight มือถือนะครับแล้วก็อยู่กับ Freddy นะครับ The Nightmare นะแล้วก็ผมเอา ไม้หลอกมานะครับเกมนี้ก็คือไม้ปลอมนะมาดูว่าผู้รอดชีวิตเนี่ยเขาจะหลอนกันหรือเปล่า มันจะเจอ เอ้ยจะไปกระทืบเครื่องเฉยเลยเอ้า <laughs> โดนฟรีทีนึง เฮ้ยไม้ปลอมนะเพื่อนตรงนั้นน่ะ เฮ้ยเชี่ยมันรู้พับทิ้งเลยว่ะ มาดิ ตายยากวะโอเคตายยากติดเฮ้ยตรงนู้นปั่นสองไม่ต้องรีบแขวนแล้วครับต้องรีบแฝนต้องรีบแฝน ไปทันปะเนี่ย ไอ้เหมือนจะปั่นคนเดียวแล้วนะ ไปเลยแล้วกัน ฮึบ ไหนวะเฮ้ย โอ้ผมไม่ชอบตอนมันวาร์ปมาเลยอ่ะมันชอบเดินแบบ มันจะหันหน้าเข้าเครื่องปั่นไฟนะ แต่มันหันหน้าออกเฉย ขอสักทีหนึ่งดิ โอเค โอ้ยมี ไม่ได้ไม้เสียดายว่ะ ผมกะจะตีล้มแล้วก็ให้เขาพับไม้ด้วยนะ แต่มันไม่ได้ เราต้องสุ่มเอานะครับเพราะว่าเราไม่มีบาร์บีคิว ไปตรงนี้ปั่น โอ้ยมันจะมีคนว่าเมื่อกี้ โอเควางแท่นไม้ไปก่อน <coughs> เฮ้ย นี่ไงจากคนเดิมเลยยูอิคิมุระ น้องยูอิ โอ้ยเอาเจอใครเนี่ย โอ้ยตีไม่โดน โอ้ตีไม่โดนเฉยเนี่ยเอาวางไว้ต่อหน้าต่อตาเลย วางไม้แบบต่อหน้าต่อตา แล้วตรงนี้มีไม้นะ มูนวอล์กมาครับโอ้ยมันอ้อมหลัง ใจแข็งว่ะคนเนี้ย ไม่ยอมพับไม้ก็ล้มไปดี โอเค ต้องสุ่มมาครับ ยึบโอเคเครื่องนี้ยังปั่นเท่าเดิมนะกระทืบไปก่อนแล้วกัน อุ้ยโอเคช่วยกันละ ใครเอ่ยเฟิงหมินเฟิงหมิน เอ้ยทีนี้ล้มเลยว่ะทีนี้ล้มไม้เลยว่ะ น่าจะเข็ดนะน่าจะเข็ดนะเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวผมไปดูเครื่องก่อนดีกว่าครับ เอ้ยอ๋อมันเจอนี่ ไอ้ไม้ปลอมนะไม้ปลอมนะพับไปอีกแล้ว เอ้ยแต่ยาก เอ้ยโอ้ยไม่โดน ไม่โดนได้ไง เฮ้ยเอาติด โอ้ยกูก็ตีไปเลย เจะต้องลุ้นปั่นสอง ไม่ได้ผมไปหาปั่นสองก่อน โอ้โหปั่นเสร็จพอดี ว่าจะมาหามานี่ดิ มันดื้อจังเลยบอกไม่ฟัง จะปั่นอะไรกันเร็วขนาดนั้น ปึ๊บ กระโดดปะไม่กระโดดไม่พับไม้ซะด้วยเหมือนจะงกแล้ว ไม่กระโดดวะถ้าผมไล่ตามผมน่าจะ มานี่เลยดึงคอเสื้อมา โอเค อุ้ยเสียตัวหน้าต่อตามานี่ดิ มานี่ดีมานี่ดี แขวนสองเลยครับเราได้เปรียบนะ เฮ้ยอุ้ยเกือบโดนตันหน้าแล้ว กระทืบไปก่อน โอเค วางไม้ปลอมแทนที่ครับบอกเลยว่าหลอน หลอนกันหมดแมป เคเดนสัน เดี๋ยวไล่ยาวๆโอเคเขาช่วยกันละ ตรงนี้ไม่มีไม้นะถ้าพี่จำได้เฮ้ยมีเหรอ อ๋อโฟมินเขายังไม่พับตอนนั้นอ่ะ แต่ก็ดีครับได้ไม้แหละ วางต่อหน้าให้ดูไปเลยว่าเป็นไม้ปลอม โอเคเฮ้ยคนนี้เฟสแรกว่ะไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหนมานะเราเพิ่งได้แขวนเนาะ ไม่เจอว่ะเฮ้ยอ๋อ นี่ไงกระชากคอเสื้อมาเลยไม่ดูตาม้าตาเรืออะไรเลยวะ เฮ้ย อ๋อทำไมเห็นแต่เคสวะ เดี๋ยวไล่เลยละกัน เฮ้ยพับไม้แล้วว่ะเหมือนจะหล่อนนะเหมือนจะหล่อนไม้ปลอมผมนะ นี่ไง แขวนเลยครับเฟสสอง ยังไม่ตายนะ ไม่เจอว่ะ โอเค เขาออกหลุมได้ โอ้ย ชุดสีฟ้ามัน ตรงนู้นปั่นสอง ขอสักทีหนึ่ง เฮ้ยปั่นเสร็จมาหน้าเครื่องหน้าเดี๋ยวปะ โอ้โหว่าจะไปไม่ไปดีกว่าเอาคนนี้ดีกว่า อ่ะมันรู้แล้วรู้รอดไปเลยวะ แล้วมันวิ่งไปไหนแล้ววะเนี่ย เฮ้ยใครเปิดกล่องเฮ้ยอดัมอดัม เอามีดินฮุกหรือเปล่าอดัมอย่างนี้ก็สวยโอเคตายยาก อย่างนี้ก็สวยเลยนะอดัม ผมเอา perk ไอ้นี่มาด้วยนะตอนเนี้ย ตาช่างนะครับแล้วก็โนวัน เฮ้ย แอบมาช่วยแอบมาช่วยเหรอยังไม่ได้ใช้ตาช่างเลย คือตาช่างเนี่ยถ้าเราแขวนผู้รอดชีวิตนะครับแล้วเราอยู่นอกรัศมี เดี๋ยว อุ้ย แล้วเราอยู่นอกรัศมีประมาณ30เมตรหรือเปล่านะประมาณนี้แหละนะครับ แล้วคนที่มาช่วยเนี่ยจะติดสถานะปลอดกำบังนะครับก็คือตีทีเดียวล้มนะ แล้วผมจะลองใช้ให้ดู แล้วผมขอเดินออกก่อนตอนนี้คือตาช่างเห็นปะข้างบนนะครับตาช่างทำงานแล้ว ถ้าใครมาช่วยนี่จะโดนทีเดียวล้มลุงบินหรือเปล่าโอเคลุงบินเนี่ยมาช่วยเห็นนะ เป็น perk ที่โหดมากนะครับแล้วก็ถ้าไป combo กับตัวที่ กลับมาหาเสาไวๆเนี่ยอย่างเช่น The Nurse หรือว่า The Hag อย่างเงี้ย หรือว่า เฟดดี้ก็ได้นะครับ combo ได้โหดเลยนะตัวเนี้ย แล้วก็มีดิ้นฮุกไง ไอ้ห่า มานี่ดิ เฮ้ยไม่โดน เอาไปทีนึง เอาไปอีกทีนึง โอ้โหเหลือสองเหลือสามเครื่อง เฮ้ยรอยเท้าใครวะ รอยเท้าใคร เหมือนจะเจอเหมือนจะเจอเหมือนจะเจอ มันอยู่ฝั่งนี้กันหมดเลยว่ะเฮ้ย โอ้อยู่กันหมดเลยเอาไม้ปลอมนะเรียบร้อย ลุงใช่ไหม เฮ้ยใครมา เฮ้ยอดัมผมจะไม่ตีเขานะเดี๋ยวผมจะใช้ ตาช่างนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เขาไปช่วยนะ โอเคเขาเดินไปช่วยแล้วเขาวิ่งไปช่วยแล้วเดี๋ยวเรารอแค่เขากรีดร้องแล้วก็ตาช่างทำงานนะครับ ช่วยยัง โอเคไปเลย เนี่ยอย่างเงี้ยคือแบบคอมโบเนี่ยครับปึ๊บมา เอ้ย โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้ยโดนตัดด้า ต้องรีบไล่ เพราะมันจะหมดแล้วโอเค ไปเลย เฮ้ย อุ้ยสองคน นี่ลุงลุงลุง เฮ้ยทำอะไร มันจะพับไม้ อ้าวกลับมาช่วย ยังไง ยังไง ดึงหรือเปล่า ตัดสินใจดึงว่ะ ตัดสินใจดึงก็ตัวตายตัวแทนไปเลยแล้วกัน ตายยังวะคนเนี้ย เอ้ยมันมีคนอยู่ข้างๆอุ้ย ไหนวะ โอเค วางไม้ด้วยครับ แถวนี้มีแต่ไม้ปลอม สวย บอกเลยว่าอย่างหลอน แต่ไม้ปลอมหมดนะตรงนั้นน่ะ ตายยาก พับไหม ไม่พับว่ะ นี่ไง เดี๋ยวผมกลับไปดูลุงบินแป๊บ เอ้ย มันมีคนมาช่วยนะ รอยเท้านะ รอยเท้านะ ไม่เห็นนะ เห็นนะ ไม่ใช่ไม่เห็นนะ แขวนเลยแล้วกันครับ ตายยังวะเนี่ย โอเค สิ้นชีพไปหนึ่ง เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ช่วยเพื่อนว่ะ ไหนมัน เอ้ย ตายยาก สวย แขวนก่อนเลย เรียบร้อยคนนี้ตาย ยังเหลืออยู่คนนะ โอ้ย มาแอบปั่นเครื่องนี้เหรอ ไหนวะ ในตู้ปะ ฮึบ ไม่มี ใต้ดินเหรอวะ ไม่น่ามี โอเค เหลือคนเดียวนะ ตอนนี้ประตูอยู่ใกล้กันนะครับ เราสามารถดูได้นะ เฮ้ย เจอแล้ว แอบเนียนเหลือเกิน แอบเนียนจัดเลยลุง แอบเนียนจัดเลยลุง <laughs> โอเคครับผมก็เก็บสีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ